ข้อที่หก โต้งยืนอยู่ระหว่างเสาธงและเสาไฟฟ้า โดยยืนอยู่บนพื้นดินในแนวเส้นตรงเดียวกันกับโคนเสาธงและโคนเสาไฟฟ้า ซึ่งโต้งเนี่ยยืนห่างจากโคนเสาธงเนี่ยสิบเมตร แล้วก็ห่างจากโคนเสาไฟฟ้าเนี่ยสิบหกเมตร โต้งมองเห็นยอดเสาธงและยอดเสาไฟฟ้าเป็นมุมเงยหกสิบองศาเท่ากันดังรูปนี้ โจทย์ถามว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยสูงกว่าเสาธงเนี่ยกี่เมตร ซึ่งถ้าเราวาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาสองรูป เราก็จะได้สามเหลี่ยมสองรูปนี้ ถ้าเราให้เสาธงเนี่ย เอ่อ เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยเสาธงเนี่ยมันเตี้ยกว่า แสดงว่า เอ่อ ตรงนี้เราก็ลากเส้นตรงไปได้ ให้มันขนานกัน ถ้าตรงเสาธงเนี่ยเราให้สูง x แสดงว่าตรงนี้เนี่ยสูง x เท่ากัน แล้วเราให้ผลต่างเนี่ยเป็น y ผลต่างของเสาธงกับเสาไฟฟ้าเนี่ยเป็น y แล้วเรามาสังเกตสามเหลี่ยมรูปเล็กนี้ เราก็จะเห็นว่าด้านเนี้ยเป็นด้านตรงข้ามมุม ด้านนี้เป็นด้านประชิดมุม ข้ามชิดก็คืออัตราส่วนของแทน แทนหกสิบเท่ากับ x ส่วนสิบ เราก็แก้สมการหาค่า x แทนหกสิบเท่ากับ รูทสาม x เนี่ยเราจะได้เป็นสิบ รูทสาม แล้วก็มาสังเกตสามเหลี่ยมรูปใหญ่นี้ ด้านนี้เป็นมุม ด้านนี้ด้านตรงข้ามมุม อันนี้ด้านประชิดมุม ข้ามชิดคืออัตราส่วนของแทน แทนหกสิบมีค่าเท่ากับ x บวก y หารด้วยสิบหก แทนหกสิบคือ รูทสาม ค่า x เราหาได้สิบ รูทสาม เราแทนค่าไป แล้วจากนั้นเราก็แก้สมการเพื่อหาค่า y เราจะได้ y เนี่ยเท่ากับหก รูทสาม เพราะฉะนั้นเสาไฟเนี่ยสูงกว่าเสาธงเนี่ยหก รูทสาม เมตร เพราะฉะนั้นข้อหกจึงตอบตัวเลือกที่หนึ่ง